เขาไม่ได้ลื้อห้านตอนนี้ก็ตั้งห้านแต่เมื่อคืนนี่ห้านหมอลำ สมมติเราเป็นห้านหมอลำสมมติเก่งมากเป็นยังไงล่ะตุยไหมล่ะบ้านพียู ตุยกันเลยใช่ไหมตายสลบศพสีตายสงบศพสีชมพู ตุยสงบ ตุยกันเลยทีเดียวเชียวแหละใช่ไหม ลูกสาวเสิร์ฟลูกสาวไข่เก่งพักบ่เสิร์ฟโพดเสิร์ฟโพด ท่านได้เสิร์ฟท่านบ่เสิร์ฟกับบ่เสิร์ฟเลย ไม่กระจายเข้าใจนางอยู่ไงช่วงงอนกันบ่อย เดี๋ยวไม่รู้จะงอนกันอีกวันไหนก็เลยไม่เสิร์ฟดีกว่าประมาณนี้ เข้าใจอยู่นะ อารมณ์ช่วงนี้แบบอารมณ์ in love กลับมาแล้ว อารมณ์ in love มากๆกลับมาก็จะเห็นประมาณนี้ จะเสิร์ฟบ่อยกว่าผู้ชายอยู่ทีเนี้ย ถ้าช่วงไหนอารมณ์ in love เด็กๆลงรูป คลิปให้ชื่นใจอยู่นะแม่น่ารักสุดอยู่ในบ้านนะจะอยู่ในบ้านฟ้ายูกีฉ่ำกว่านั้นอีก ในอินสตาแกรมของหมู่นั้นช้ำกว่านั้นอีก โอ้โหเมื่อตี 3กับเบิงสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านค่ะ เห็นใจแหละลูกสาว นี่ไม่แย่หนึ่งมาดาเขาไม่แย่นี่ประจำแต่อยู่วงเก่ากระดา สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะ ฟินจะร้องไห้ค่ะซึ้งมือพี่บีม ทักทวงความสุขไป เรื่องไหนดีหน่อยมันมักมันหักกันเลยได้คอย แต่คือจังหวะน่ะแบบมันไม่ใช่คู่จิ้น มันจะมา บอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ คำว่าคู่จิ้นคือ คู่ที่มันตกออกแบบตกแต่ง มาว่าแพทเทิร์นมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้คำว่าคู่จิ้นเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนที่ยูกิมีอ่ะ มันแสดงได้ตลอดเวลาไงแต่อันนี้มันเป็นคู่จริงแล้วมัน บางครั้งมันมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงมี อารมณ์รักอารมณ์โมโหกันอย่างเงี้ยมันก็จะ พวกเจ้าก็ติดตามอารมณ์บางคนเขารับสไตล์นี้บ่ได้ก็บ่ได้อีหลี บางคนเขาก็บอกว่าเออนี่คือคู่จริงมันก็จะมีอารมณ์จริง เขาไม่ได้จากคู่จิ้นมาสู่คู่จริงเผื่อก็บอกแล้วเขาจะจริงมาตลอด แต่เรามาเห็นเขาเรามาจิ้นกันเอง เขาก็พูดตลอดเขาจะจริงกันมาตลอด แต่เรามาฟินกับความเป็นจริงของเขาเห็นไหมเข้าใจป่ะ บางคนก็รับบ่ได้ ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันอยู่แล้วคู่จริง แล้วช่วงปรับตัวอย่างเงี้ยทะเลาะแน่ๆมันไม่ใช่คู่จิ้นที่เราเฟกขึ้นมาเราเมคขึ้นมา ว่าจิ้นกันนะโอเคไหมเจ้าอยู่กับฉันจิ้นกัน5 4 3 2 1จบปุ๊บไปต่อ ของใครของมันมีโมเมนต์ของใครของมัน อันนั้นมันก็ไม่ได้ทะเลาะกันเวลาออกสื่อมันก็ว่ามันเมคบทขึ้นมา เขาเรียกว่าเมคการแสดง แต่อันนี้มันเป็นคู่จริงมันจริงตั้งแต่ที่แรกเรามาเห็นเขาเราก็แบบจิ้นจิ้นจิ้น เมื่อคืนน่ารัก พัทยาหวานฉ่ำบ่เขาก็เที่ยวกันสองคนเขาอยากใช้ชีวิตกันสองคนบ้าง คอยก็แฟนนะบอกว่ามาปล่อยลูกแล้วกัน18แล้วล่ะสร้างมันเถอะ คอยยังไม่อยากมันเปลี่ยนผู้ไงให้เอาผู้หนึ่งผู้เดียวนี่ล่ะ ดีว่าแม่ว่าให้เอาผู้นี้ล่ะผู้หนึ่งผู้เดียวนี่ล่ะถ้า ก็น่าจะ ถ้าซองลองกันก็น่าจะเป็นไปได้สูงไง ไม่อยากให้แบบเปลี่ยนคู่กันบ่อยๆแต่ว่าพีๆเขาก็น่าจะแบบเคยผ่านอะไรมาเยอะกว่าน้องก็ปรับเอาก็บอกน้องลูกตลอดอย่าทำอุด้งด้ง ถอย น้องก็บ่เคยผ่านแบบมีชีวิตแบบที่มีคู่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบ ดูแลกันอย่างนี้แหละ คนหนึ่งก็อายุหลายกว่าดอกตั้ง10 ปี10 ปีกว่าพุ่นนะ10 ปีจักเดือนนั้นห่างกัน10 ปี 5 เดือน ความสูงก็สูงกว่ากัน10 เซนนะห่างก็ห่างกัน10 ปี <laughs> คนหนึ่ง181คนหนึ่ง171ความสูงก็ห่างกัน10 เซน ผู้ชายที่170กว่าคือ ยืนข้างยูกิไม่ได้ ถ้าใส่ส้นสูงต้องประมาณนี้180อัพเท่านั้น ถึงจะได้พี่บิ๊กแฟนเฟิร์ส183ต้องบอลก็83นะ บอลบันไล เวลาขึ้นเวทีเห็นว่าบอล จะดูสูงกว่าน้องพอดี ป๊อกน่าจะ175นะ พอน้องใส่ส้นสูงเข้าไปมันก็เลยท่วมป๊อกนะ ห่างกัน10 ปีสูงกว่ากัน10 เซน ชง1ซอง2ซองได้เลยค่ะอยากลดไวๆ2ซองได้เลยค่ะ ตอนนี้ปักหมุดอยู่ที่ครีมหน้าใสนะคะครีมรับจบทุกมานี่ตื่นขึ้นมา ทาแล้วนะทาแล้ววันนี้ไม่ได้ล้างหน้าแต่ทาครีมแล้วตื่นล้างหน้าทาครีมมาแล้ว ชนแก้วค่ะแม่ไม่คัดค้านสนับสนุนขอแค่เขาจับมือกัน ก็ที่ตามนั่นตัวเขาเห็นอย่างไรเขาเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ตามน้ำ ก็อยากให้รักกันดีนั่นแหละ ไม่มีใครอยากให้ลูกเปลี่ยนคู่บ่อยๆอยากให้อันนึงอันเดียวคือพี่แต้มนั่นแหละ คือแม่แต้ม แม่ย่าแต้มนั่นแหละพ่อแล้วก็พ่อกันแล้วก็ว่าอยากให้จากกันค่ะ เป็นผู้หญิงก็อยากมีแฟนคนเดียวที่จริงแม่อุ้มก็อยากมีคนเดียวนะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องอย่างนี้ เราไม่อยากให้ลูกเรามีแบบครอบครัวละ ครอบครัวเพี้ยห่างคือเฮ้าเรื่อยๆก็มันอยู่ที่ดวงวาสนาเลยอ่ะ อยู่ที่เขาแหละ ขอชื่นชมความงามของทั้งคู่ ไม่รู้ตัวว่าปีหน้าว่าจะมันเอากันแล้ว บุ้ย สีสวยสองแต่จะอยู่ตรงไหนอะสิ ไวไปไหมอ่ะ 19ย่าง20นี่ละ โอ้โห ไวมาก พี่เต็มนอนฟังอยู่จ้ะไม่อยากให้ลูกสาวมีอันหนึ่งอันเดียวเหมือนพี่เต็มนั่นแหละว่าอยากมีหลายคือจังข่อยดอก พี่เต็มบอกได้ พี่เต็มกับพี่พงษ์ห่างกันกี่ปี4 ปีมันว่า แต่จริงๆขาสั่นเนี่ยจุลุยจุลุยคิมใส่ขาทุกคน ขาสั้นไม่อุ้มใส่ได้นะตอนเนี้ยมันไม่มีเซลลูไลท์เลยอ่ะจริงๆปกติแล้ว ขาที่มันลดนอนอมาน่ะมันจะมีเซลลูไลท์ นี่บอมีเลย ไม่มีเลยนะคะนี่เห็นปะ บอมีเลย ปกติแล้วมันจะ เป็นเซลลูไลท์ตรงนี้นี่ให้ดู นี่ในช่วงของขาตรงนี้ เนี่ย มันจะเป็นแบบปั้นๆเซลลูไลท์อ่ะ ไม่มีเลย ใส่ ส่งขาสันลิกจิก คือมันจ่อยแล้วไม่ทำอะไรได้หมดนั่นแหละความจริง แต่ที่ผิวโตไม่อุ้มแหง ในท่าขึ้นแต่ไหนไปล่าง ผิวหนาก็ ตรงนี้ปรับสมดุลแล้วมันก็ไม่แห้งขาขาวก็หนา ไม่ค่อยได้ออกงาน ไม่ค่อยเจอมลภาวะ ผิวตัวค่ะขาขาวกว่าหน้าที่มาของคำว่าขาขาวกว่าหน้า เออว่าคนละสีผิวเลยแขนกับขา เพราะว่ากินกาแฟแขนกับขาคนละสีเลย ต้องเอาขาออกงานดูๆแล้วมั้งเนี่ย ผัวไม่อนุญาต มาค่ะมาค่ะชนแก้วค่ะ ตุ่มละ วัน พ่อไปเรียกตามมากินกาแฟไปไปลูกไป เอินตามมากินกาแฟเร็วไปเร็ว เอินตามมากินกาแฟเด้อ สวัสดีค่ะ พี่ยูก็คล้ายกับชีวิตพี่เลยผู้ชายผ่านโลกมาเยอะผู้หญิงจะบริสุทธิ์ของผู้ชาย ต้องสยบให้เรา ใช่ เขาว่างเลยต้องว่าอย่างสันเป็นบอต้องลงต้องมาสยบ มีหมอดูท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าผู้ชายยอมก็คือจบ จบ ดีเลยทุกอย่างดีหมด คู่กันด้วย แต่ต้องยอม ผู้ชายยอมต้องยอม คือจบ จะเป็นความรักที่ perfect มาก แล้วก็เลิกกันไม่ได้อยู่ดี สวัสดีค่ะ ใช่คู่โชคดีมีแฟนคลับที่รักและเมตตา แล้วก็ยอมรับได้ ทั้งที่เขาก็รู้ว่าเนี่ยมันไม่ได้คงจะมาแต่คู่จิ้นบางท่านก็คิดว่าจิ้นกันแล้วก็มา อะไรกันอย่างเงี้ยแต่เราอะรู้ตลอดว่าเอาจะทำยังไง พอดีเพิ่นมาจิ้นเพิ่นมาเอ็นดูก็แบบ ตะกร้าที่ปักหมุดนะคะ เป็นอุ้มลัค Healthy Glow อุ้มลัค Anti Melasma and Healthy Glow Skin นะคะต่อต้านฝ้ากระจุดด่างดำทุกชนิดนะคะ ใครที่ใช้แล้วเป็นยังไงฝ้าเป็นยังไงกระเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย จุดด่างดำเป็นยังไงนุ่มรู้สึกว่ามันจางลงนะ รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากมันไม่แห้งตรงที่เป็นกระ ปกติแล้วตื่นขึ้นมาตรงกระจะแห้ง เพราะผิวมันเสียไปแล้วแต่นี้มันให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก ทำให้ผิวเราไม่แห้ง กันแดดก็ยัง245อยู่นะคะ ขยายต่อโปรให้ 1,000 ชุด เพื่อได้เอาไปใช้แล้วบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ ดงกับโม่ทำอะไรกัน หยอกกัน ใครจะมาหายาย ใครจะมาหายาย ต้องให้จุ๊บ ว้ายเป็นยังจู่ๆคือเปียกมอนยอดอย่างเงี้ยป้ามีแต่ตัวหนักๆบักดงใหญ่ บักกระดงย่าไปหาพ่อพ่อเจ็บอยู่ บักนี่แต่อ่อนยอนคือกันมีแต่อ่อนยอนบักนี่กันใหญ่เลย ฤาษีใหญ่ใหญ่อีหลีบักดงว่าแม่นแต่นั่นเดี๋ยวถือหน้ามันก็ยังใหญ่อยู่ อ้วนเลยแหละ ตุ้ม บักตุ้มเอ๊ะ จุกปากกู หมกตีหน่อยมันชอบจะโอ้บักตีหน่อยมันต่อสุดอย่าเฮ็ดพ่อพ่อเจ็บมันกระโดดใส่พ่อมันไปนี่นี่ ไปเลย ดื้อเนาะพ่อซ่าเนาะโอ้ยลูกเป็น อีมีมันเฝ้าขวาไม่ได้เลยพี่น้องหักกันเฝ้ากันดีเนาะเนี่ยมีเก่งเนาะ มีเก่งเฝ้าพ่อคุณพ่อเนาะ คุณแม่เก่งนะคะลูกก็เหมือนเกินนะลูกเนาะ เอาไปโปรดบ่เมีย มันพ่ออยากว่า โปรดแม่มันโหลดแม่อยู่ว่าติเนาะมีแต่มึงกับผัวมึงสองตัวก็โอเคอยู่เด้ นั่นแม่คือใหญ่กว่าหมู่แต่ใหญ่บักดงคือสิ ขอบคุณค่ะ กันแดดใช้ดีมากจริงๆครีมใช้ดีมันว่าแม่บุญกล่องว่า อันนั้นเลือดแล้วว่าเซรั่มเลือดแล้วตัวนี้เอาทุกอย่างมารวมอยู่ในนี้หมดเลย เนี่ย245 บาทบ่เอามือนี้เสียเอามือไหนเดี๋ยวก็เป็น790แล้วเด้อ เนี่ยนะคะไม่ใช่ดีทุกอย่างขอบคุณนะคะพี่เปียกระปุกขาวใช้ดีจริง ใช่ดี ฟูขึ้นเลยแม่บุญกล่องหน้าหนูก็ใช้มากี่วันแล้ว10เท่าไหร่นะ